เป็นคนหน้าอกใหญ่อยู่แล้วค่ะ แต่ว่าหน้าอกคล้อยหลังมีบุตรอะค่ะ ใส่เสื้อผ้าไม่มีความมั่นใจอะค่ะ ก็คือต้องคอยดันตลอดอะค่ะ ชื่อลุงค่ะ อายุ 35 ปี วันนี้มาตรวจหน้าอกหลังทำ1 เดือนกับคุณหมอกิตติศักดิ์ค่ะ ก็ใส่เสื้อผ้าง่ายขึ้นค่ะ มีความมั่นใจมากขึ้น ก็คือสวยขึ้นค่ะ ใหญ่ขึ้น หลังจากทำไป 1 เดือนไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ ก็คุณหมอน่ารักค่ะ ดูแลดี แล้วก็มือเบามากค่ะ ไม่เจ็บเลย ก็คือคะแนนเต็ม100ก็ให้100อะค่ะ เพราะว่าโอเคก็คือรูปทรงสวย แผลรักษาง่าย ดูแลง่ายค่ะ พนักงานก็น่ารักค่ะ ก็คนที่อยากทำหน้าอกนะคะ แนะนำที่เลอลักษณ์เลยค่ะ คุณหมอกิตติศักดิ์ค่ะ สวยครบจบที่เลอลักษณ์ค่ะ